หวัดดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ มื้อนี้มากินนั่น ตำกุ้งสดจ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตำกุ้งสดยั่วๆ จ้า แล้วก็ทอดเนื้อ แล้วก็หัวกุ้งเนาะพี่น้อง ทอดเอา เป็นตาแซ่บบ่จ้า แล้วก็บักหอยแครง แล้วก็อ่อม อ่อมหยังน่ะ
โอ้ย แกงไอ้ แกงมัน
อ๋อ
ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่ายจ้าพี่น้อง ยายสมตาบ่เห็นหุงจ้า ก็เลยว่าแกงหั่น เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ยัดไปแม่แป๊บหนึ่ง มากินข้าวนำลูกนำหลานเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ เบิ่งยายสมสิให้เบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพุ่น ตำกุ้งสด น่ากินดีจ้าเพื่อนๆ ใจเย็นใจเย็น หลานข่อยอยากกินข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> เบิ่งกล่องข้าวกล่องบักใหญ่จ้าเพื่อนๆ ตาแซ่บบ่ มากินนำกัน ย่าขอ เนาะ
คนกินหอย
เอ้ย จะกินหอย หลานข่อยอยากกินหอยพี่น้องเอ้ย กินได้ เอา บักหลากินเลย เดี๋ยวย่าถ่ายก็ได้ บ่เป็นหยัง กินนำลูกนำหลานเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 30 ธันวาพี่น้อง แซ่บ โอ้ย
ให้ดูกัน
กุ้ม ไอ้หยังก็ย้อมใจบ่นั่น
โซกินย้อมใจ
โอ้ ย้อมใจ
ต้องกินหลายเด็กหน่อย
แม่ แม่ แม่
กินแนวย้อมใจนำพี่น้อง มีฮอดผักจ้ะพี่น้อง
แม่
ผักน่ากินบ่จ้า
อายุครบ 11 ปีขอกินนะ
เออ จังค่อยกิน 18 ปี 19 ปีก็ยังกินก็ได้นะ
นี่ อะไร อะไร อะไร
น่ากินไหมพี่น้อง เอาแล้ว สัตว์ เอากินตำกุ้ง กินตำกุ้งสดให้ย่าเบิ่งกันนะ เป็นตาแซ่บบ่
พี่ยาม พี่ไม้กิน
พี่ยามกินด้วย พี่ไม้
แม่กิน เอ้ย พิมพ์กินนะ
กินให้ย่าเบิ่งกันนะ เอาช้อนซดเลยหำ แซ่บบ่ อ้วนนะ เอาให้เพื่อนๆ กินให้เพื่อนๆ ย่าเบิ่งดู ว่าเป็นตาแซ่บบ่จ้า มีแนวกินข้าวแซ่บพร้อมนะจ้าเพื่อนๆ กล้องข้าวกล้องบักใหญ่จ้ะพี่น้อง
สวยครับ
หลานข่อย
ตำน้ำตายว่ะ เต็มไปหมดเลย
ผักแกล้มพี่น้อง อันนี้ก็ผักแกล้ม เอากินเลย ยั่วๆ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
มันก่อนจ้ะ
กินเลย มากินนำกันค่ะพี่น้อง กินข้าววงใหญ่มื้อนี้มากินนำหลานจ้าเพื่อน
ไม่นะก็ไม่
ต้องดูเนี่ย ขม ขมอ่ะ ขม ขมได้
อุ้ย ตายลูกข่อย เอา กินได้เลย มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ จ้า
ล้างไปแหละ
กินเลยไหม เดี๋ยวย่าถ่ายแป๊บนึง แซ่บบ่ ตายบ่เอาเรื่องเด้อพี่น้องนี่ ตาย เผ็ดคัก
แซ่บแต่ผู้ตำ
แต่ผู้อื่นบ่
แซ่บนำผู้กินแม่นบ่ โอ้ย เป็นตาตายบ่เอาเรื่องเลยดิพี่น้องนี่ แซ่บ
เออ เอา
ฮะ
กิน
ถ่ายคลิปลง
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ จ้า
เผื่อเผ็ด อันนี้มันจะเป็นเค็ม
แต่หนีไว้นะ แต่ไว้นี่
อันนั้นกุ้งแห้งแม่นบ่ น่ากิน
กุ้งอบกรอบ
อันนี้กุ้งอบกรอบจ้ะพี่น้อง นี่ น่ากินบ่จ้ะ
เอาขวดไปแล้วนะ ขวดไปแล้ว
เออ อย่าบอกว่าบ่พอปลาแดกเนาะ
พอ
พอปลาแดกพอ
สดให้ย่าเบิ่ง แซ่บๆ คำใหญ่ๆ พุ่นนะ ผู้ถ่ายก็น้ำลายไหลเด้อพี่น้องเอ้ย อยากแล้ว
ปิดคลิปโลด
หลานข่อยอั่นกินเค็มเด้อพี่น้อง หยอดน้ำ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ปีใหม่แล้วก็ให้ทุกๆคนนั่นสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้า ขอให้เงินไหลนองทองไหลมา คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนละจ้า
สาธุ
ปี 66 ก็ให้รวยกันทุกๆ บ้านเนาะจ้าเนาะ นี่ไว้ส่ำนี้นะจ้า